แดนนี่ เซอร์ไพรส์อดีตภรรยา มิ้วกี้ไปรยา ให้คุย พี่โต สานฝันวันแต่งงาน โมเมนต์น่าประทับใจเป็นมิตรภาพดีๆที่ยังมีให้กันอยู่ตลอดไปจริงๆเมื่อ แดนนี่ ดานิเอล เบลสซิ่ง ทำเซอร์ไพรส์อดีตภรรยา มิ้วกี้ไปรยา ให้คุยกับ บังโต หรือ พี่โต อดีตนักร้องนำวงซิลลี่ฟูลนักร้องขวัญใจที่ทั้งคู่เคยอยากให้ไปร่วมงานแต่ง โดยในคลิปบุกร้านบังโตสาขาใหม่ล่าสุดช่วงหนึ่งของรายการ แดนนี่ ได้พูดว่า ผมเคยเจอพี่ครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นผมไปดักรอพี่อยากขอร้องพี่ว่าพี่โตครับ ผมรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่พี่ช่วยมาเซอร์ไพรส์งานแต่งงานผมได้ไหมครับ ตอนโน้นนะตอนนี้ไม่มีแล้วงานแต่ง หัวเราะ จากนั้น แดนนี่ เฟซไทม์หาอดีตภรรยา มิ้วกี้ไปรยา ให้เปิดกล้องทำเอาเซอร์ไพรส์น้ำตาแตก ได้คุยกับพี่โต ซึ่งพี่โต ทักทายว่า สวัสดีครับ แดนนี่เขามาหาเขาเล่าให้ฟังว่าเขาพยายามติดต่อผมเพื่อให้ไปงานแต่งงาน ไม่ได้เจอสักที อาจจะช้าไปหน่อยแต่ยินดีที่ได้รู้จักกันครับ ในขณะที่ มิ้วกี้ไปรยา ร้องไห้ไม่หยุด แดนนี่ ได้เล่าให้ พี่โต ฟังต่อว่า คือเขาร้องเพลงของพี่ทุกงานเป็นเพลงหากินของเขาเลยแล้วก็แบบตั้งแต่ตอนเรามีรถคันแรกจะมีซีดี พี่โตอยู่ในรถแล้วเปิดฟังดูกัน ด้าน มิ้วกี้ เสริมว่า ถ้าถามหนูศิลปินคนเดียวที่หนูชอบคือพี่โตค่ะ ดีใจมาก ที่สุดในชีวิตหนูเลย งานนี้แฟนคลับคอมเมนต์ซาบซึ้งใจตอนวิดีโอคอลเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่แม้ทั้งคู่จะหย่าร้างกันไปแล้วแต่ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้จริงๆ